มาเที่ยวครับตอนนี้เราอยู่วัดเหนือนะครับวัดเทวสังฆาราม เราจะมากราบสักการะ อัฐิสมเด็จพระญาณสังวร พระสังฆราชเจ้านะครับ อันนี้ อัฐิท่านอยู่ข้างในเนี่ยครับ เราก็ไปกราบ เอาให้ถ่ายรูปได้แต่ไม่ใช้แฟลช ครับ เดี๋ยวเราจะกราบพระแล้วก็ ภาวนาท่านเป็นพุทธานุสติ อนุโมทนาบุญนะครับกับ ผู้สร้างนะครับ เพื่อที่จะดึงกำลังบุญมาเหมือนกับ ที่หลวงตาม้าวัดธรรมเมืองนาได้บอกนะครับผม อธิธาตุของสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ อดีตสมเด็จพระสังฆราช เริ่มเป็นพระธาตุนะครับผม วิหารนี่นะครับผม สวยสดงดงามนะครับข้างบนก็มี ผนัง นะครับ ทำเป็น จิตรกรรมฝาผนังนะครับ นั่นปางเรไลนะครับ มีสมัยหนึ่งเรื่องเล่านะว่าพระภิกษุสงฆ์ทะเลาะกันพระสงฆ์ก็เลย เข้าไปอยู่ในวัดป่าเลไล สวยสดงดงามนะครับผม โอ้สวยจริง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ และท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการพาเที่ยวจะอวยพรพาเที่ยวครับ มันมันไม่แน่ใจเราเราก็ไม่แน่ใจมัน เทวสังฆารามนะครับ หรือวัดใต้เนี่ยก็เป็นวัดที่สมเด็จพระญาณสังวรท่านบวชนะครับผม ตั้งแต่สมัยเป็นเณรนะครับก่อนที่จะเข้าไปศึกษา นะครับที่วัดบวรนิเวศนั้น พระพุทธรูปประจำ พระวิหารผม นี่ครับรูปสมเด็จพระญาณเต็มไปหมดเลยนะครับผม ท่านมีความเกี่ยวพันกับวัดนี้นะครับผม ท่านเป็นคนแถวนี้นะครับผมแล้วก็บวชที่วัดนี้ สมเด็จพระญาณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการพาเที่ยวดีจากอวยพรพาเที่ยวขอบคุณครับสวัสดีครับ